เดี๋ยวเรามาดูกันครับเนซึโกะตัวไหนน่าปั้นตัวไหนนอนคลังครับแล้วก็อธิบายแต่ละ skill ของเนซึโกะ5ธาตุเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมรักเกมครับวันนี้เพื่อนๆอยู่กับเกม Summoners War นั่นเองครับวันนี้เราพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่าแต่ละตัวนะครับที่เป็นตัว collab เนี่ยนะครับของเนซึโกะเนี่ยน่าสนใจยังไงนะครับตัวไหนนอนคลังตัวไหน ใช้ในการเล่นได้นั่นเองครับท่าแรกโจมตีศัตรู2ครั้งแต่ละครั้งมีโอกาส 35% ที่จะลดพลังโจมตีของศัตรู2 turn ครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูครับผม ก็มีโอกาสติดนะครับท่า2โจมตีศัตรู3ครั้งด้วยการโจมตีที่รุนแรงขึ้นตาม HP สูงสุดของตนแต่ละครั้ง มีโอกาส 30% ที่จะทำให้ศัตรูติด stun 1 turn และลดเกจ 30% นะครับคือติด2อย่างนะ stun กับลดเกจ 3% หากเป้าหมายติดมึนงงหลังการโจมตีนี้นะครับจะเพิ่มเกจของตนขึ้น 30% นะครับ นะครับ แต่ครับ พอศัตรูติด stun เราจะได้เกจนะครับมันไม่ใช่ดูดเกจนะคุณดูย้ำเลยนะครับเดี๋ยวเตะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ประมาณนั้นครับ ท่า3นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเมื่อเริ่มแต่ละ turn จะลด HP ของตนลง 15% และเมื่อโจมตีศัตรูใน turn ของตนจะสร้างเกราะเลือดเท่ากับ 20% ของ HP ของตนเป็นเวลา2 turn และเมื่อถูกโจมตีใน turn ของศัตรูนะครับขณะที่มีเกราะอยู่นะครับจะโจมตีกลับทันทีนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยแต่เราจำเป็นต้องไปตีก่อนนะเนี่ยหลังจากการโจมตีเนี่ยคนดู เราจะได้เกาะเลือดมานะครับย้ำนะเราต้องไปตีเขาก่อนนะคือถ้าเราเริ่มมาปุ๊บเรายังไม่ได้เกาะเลือดนะครับเราจำเป็นต้องไปตีเขาก่อนนะเพื่อไปเอาเกาะเลือดมา คือถ้าเราแบบเป็นสายแบบตีไวตีเรื่อยๆอะไรเงี้ยศัตรูก็น่าจะเปื่อยอยู่ครับตีเรายากเพราะว่า เขาบอกว่าตีแรงตาม HP สูงสุดของตนเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาสู้ตัวเนซึโกะธาตุน้ำเนี่ยจำเป็นต้องเป็นตัว damage จ๋าแล้วก็อาจจะมีเลือดนิดนึงนะครับถึงจะสู้ตัวเนซึโกะได้ถ้าคุณแบบตีไม่แรงพอเกาะมันไม่แตกมันก็ส่วนยับอีกนะครับประมาณนี้ครับส่วนตัวธาตุน้ำเนซึโกะครับ เดี๋ยวมาดูธาตุไฟเนซึโกะครับท่าแรกก็คล้ายๆธาตุน้ำครับไม่ต้องไปดูเยอะครับ มีโอกาสที่จะติดดาบหักนั่นเองครับท่า2โจมตีศัตรูทุกตัว2ครั้งการโจมตีครั้งแรกมีโอกาส 50% ที่จะบล็อกไม่ให้ลดเอฟเฟกต์ลดพลังเป็นเวลา2 turn ครับส่วนการโจมตีที่2ครับมีโอกาส 50% ที่จะดูดเกจโจมตีศัตรูทีละ 20% นะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูครับ ปรับนะครับประมาณนี้นะครับ ปรับนะครับประมาณนี้เลยครับ ท่า3ครับ โจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อทำให้มึนงงเป็นเวลา1 turn บล็อกไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังเป็นเวลา2 turn และลดเกจโจมตีตัวละ 50% หุ้ย เอาเรื่องอยู่นะครับ ปามนี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็น่าจะเอาไว้ลงหอได้อยู่นะ stun ลดเกจแล้วก็บล็อกไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับ อันนี้ก็บล็อกไม่ให้ลดพลัง <laughs> โอ้โห ครบเครื่องนะครับธาตุไฟ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูธาตุลมกันต่อ ธาตุลมธาตุแรกก็คล้ายๆชาวบ้านเขานะครับ ตีนะครับลดพลังโจมตีศัตรู2 turn โจมตีศัตรูทุกตัว2ครั้งการโจมตีครั้งแรก อันนี้ได้ เหมือนธาตุไฟนะคนดูเหมือนธาตุไฟนะ เนซึโกะลมนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ไม่ต้องอ่านเยอะนะครับ ส่วนธาตุสุดท้ายนะครับ เพิ่มเกจโจมตีของเป้าหมายจนเต็มนะครับ และเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็นเวลา2 turn นะครับ ก็ feel เหมือนฮาร์กไฟฮาร์กแสงนั่นแหละ โยน turn ให้เพื่อนนะครับ เหมือนการูด้าน้ำอ่ะโยน turn ให้นะครับ แล้วก็ buff พลังโจมตีและป้องกันเป็นเวลา2 turn ให้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเนซึโกะธาตุลมครับ เดี๋ยวเรามาดูธาตุแสงกันครับธาตุแสงก็คล้ายๆชาวบ้านครับโจมตีศัตรูปกติลดพลังโจมตีศัตรูนะครับ มีโอกาส 35% ที่จะติดนะครับท่า2โจมตีศัตรูทุกตัว2ครั้งนะครับ อันนี้ก็เหมือนชาวบ้านเขาอีกอะนะครับ ธาตุไฟลมแสงเนี่ย skill 2เหมือนกันหมดเลยครับ ท่า3ครับ ความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูจะแรงขึ้นตามสัดส่วน HP ที่เสียไปครับ นอกจากนี้เมื่อโจมตีศัตรูที่ไม่ใช่บอสใน turn ของตนจะได้รับเอฟเฟกต์ทนทานเวลา1 turn หลังจากการโจมตีเฮ้ย คือตัวเองจะได้รับไอ้ buff ที่มันเลือดเหลือ1นะครับ แล้วก็มันไป combo passive ตัวมันเองด้วย ผมว่าน่าจะเก่งใช้ได้เลยครับสำหรับตัวเนซึโกะธาตุแสงนั่นเองครับ จริงๆ4ตัวที่ผมพูดมาก็น่าจะได้ใช้ต่างวาระกันไปนะ บางตัวแบบธาตุแสงนะผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับธาตุน้ำก็ไม่แย่นะครับธาตุน้ำก็ไม่แย่ธาตุไฟออกไปทางซีซีจ๋าซะมากกว่านะครับ อาจจะได้นอนคลังหรืออาจจะได้เล่นในเฉพาะที่นั่นเองครับแบบธาตุไฟเนาะเดี๋ยวเรามาดูธาตุสุดท้ายกันครับ คือธาตุมืดนะครับธาตุมืดตัวเนซึโกะเป็น5ดาวแท้นะครับคนดูท่าแรกโจมตีศัตรู2ครั้งมีโอกาส 35% ที่จะลดพลังโจมตีศัตรู2 turn ครับ ท่า2โจมตีศัตรู3ครั้งคล้ายๆธาตุน้ำนะครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะ ถ้าศัตรูติด stun ก็จะได้รับเกรดเพิ่มเติมอีก 30% นะครับ ทำให้ดูดิ <laughs> แล้วมันไม่ตันเลยนะคุณดู ไม่ตันเลยเว้ย ไม่ตันนะครับ มันจะไม่ได้เกรดนะคุณดูนะพอตันเราจะได้เกรดนะครับ ถ้าสุดท้ายปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอันจากตนและพรรคพวกทุกอันนะคนดู2ตัวที่มี HP ต่ำสุดนะครับ จากนั้นจะโจมตีประสานใส่เป้าหมายร่วมกับพรรคพวกเป้าหมายและ ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง ออกทุกอันนั่นเองครับ ถือว่าเก่งเอาเรื่องนะคนดูอาจจะทำให้ดูนะครับ ผมเพิ่งสังเกตนะ ด้านนอกมันเป็นร่างปกติเว้ย ไอ้ด้านนอกที่มันยืนโชว์แต่พอมาอยู่ในเกมแม่งเป็นร่างแปลงร่างละผมก็นึกว่าต้องมาแปลงร่างในเกมเนาะไม่ใช่เว้ย มันแปลงร่างให้แล้วนะครับอ่ะ รีวิวก็ประมาณนี้ครับ จริงๆทุกตัวใช้ได้หมดต่างวาระเว้ย แต่ตัวที่แบบรู้สึกว่าน่าจะด้อยที่สุดในตระกูล5ธาตุนี้เลยนะสำหรับผมนะ ผมมองว่าน่าจะเป็นธาตุไฟครับธาตุไฟเก่งก็จริงแต่ว่าตัวอื่นก็เก่งครับไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กด follow ช่องรักเกมครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ